สวัสดีค่ะ หนูฟ้านะคะ เป็นพิธีกรคนใหม่ วันนี้จะพามาเที่ยวทะเลแถวหลังบ้านหนูเองค่ะ นี่ ทะเลสีคราม ทะเลมีสีฟ้า สีน้ำเงินเข้มค่ะ ท้องฟ้าสวยสวย และเดี๋ยวจะลงไปข้างล่าง วันนี้ให้เก็บหอยแมลงภู่กันค่ะ ไปกันเลย ดูสิ โอ้ครูเอาเลยไหม
เอาเลยตัวโตๆเอาลูกโตๆ
ครูถือให้หน่อยค่ะ โอ้แต่ตัวเล็กแบบนี้แต่หอยแต่แบบเนื้อเต็มมากเลยครู
โอ้เนื้อเต็มเนาะโอ้โห
อืม เบ่งดูมากนะคือ
โอ้โหเนื้อเต็มเหรอ
อ่าเอาไปลวกกินกับน้ำจิ้มครูเอาใส่ถุงก่อนก็ได้นะคะ
โอ้ลวกกินลวก ลวกกินลวกกินว้าวแมลงภู่เยอะมากเลย มีตัวโตๆกว่านี้ไหม เดี๋ยวเรามาเลือกเฉพาะตัวโตๆก็พอ
ไม่ครูตัวเล็กๆแบบนี้ก็กินได้ค่ะ
เลย
ใช่
คว่ำแล้วค่ะ
ความความความไม่เป็นไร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 
<laughs> เหลือ เหลือเท่านี้ค่ะ
นี่ค่ะ ไม่เป็นไรเก็บใหม่ได้ค่ะ
อ่ะ อ่ามีไอ้มีปูด้วยปูปูมีปูปูทะเลปูปูปูมีปูอาตะปูมาอ้า
พี่
ตะปู
ว้าย
ตัวเล็กไปไหนแล้วหายหาย
นี่
เอาเฉพาะตัวใหญ่ๆก็พอนี่
นี่ค่ะตรงนี้เลยนะคะ
นี่ตัวใหญ่ๆนี้
แบบนี้นะคะครูแบ่งหนูด้วยนะหนูหิว
เออได้ได้ไปผัดกะเพราหอยแมลงภู่ เอาตัวใหญ่ๆ
มาเร็วค่ะตรงนี้ก็มี
เอาเลือกเฉพาะตัวใหญ่ๆ
ตรงนี้ก็มีครูตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยหนูขอนั่งเล่น
อ้ายเปียกค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อ่ะอ่ะนี่ตัวใหญ่ๆอ้าว นี่ตัวใหญ่ขึ้นตัวใหญ่ขึ้น ตัวใหญ่ขึ้นตัวใหญ่ขึ้นหนูกำลังจะหานะคะตอนนี้ ที่นี่อาจจะมีกุ้งบางส่วนนะคะก็คือเขาเรียกว่ากุ้งเลยนั่นเองกุ้งเหรอไหนไปส่องดูกุ้งหน่อยสิ รู้แต่ว่ามีหอยแมลงภู่ตัว ยิ่งข้างล่างข้างล่างตัวโตนี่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 ข้างล่างตัวโต โอ้ตัวโตนี่นี่นี่เอาเอาไปใส่ถุงไปใส่ถุงเอาไปใส่ถุงไปใส่ถุงโอ้โหเยอะมาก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 เลยเราไปหาตัวโตๆกันไปกันเลยค่ะไปหาตัวโตๆก่อน จะได้กินอะไรนะหอยแมลงภู่ผัดกะเพรา สดจากทะเล
อะไรวะ หัวเยอะๆสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูด้วยเดี๋ยวมันด้วย นี่อะไรคือก็ อืมสดสด อืม
หาตรงนู้นนี่ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่เหมือนกันเลย
เออหาเลือกตัวใหญ่ๆก็พอ
นี่
แล้วก็จับปูม้ามาด้วย นั่นน่ะมันคานอยู่นั่นน่ะ จับปูม้ามาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้เชฟกำลัง
ไม่จมน้ำใช่ไหม
ไม่จม เออหน้าแบบแบบนี้ไซส์กำลังน่ากินเลยค่ะ
โอ้ หอยแมลงภู่ผัดกะเพรานะคะร้อนๆค่ำนี้ค่ะเจอกัน
โอ้
มื้อนี้นะคะพระเจ้าเลี้ยงดูเก็บหอยทะเลค่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยตรงนี้เยอะแยะเลยเนี่ยเห็นไหม อ้าฮ่าฮ่า
เย้
เยอะแยะเลยนะคะ
โอ้นี่นี่ตัวใหญ่มาก
เลือกเลือกเลือกเฉพาะตัวใหญ่ๆ อ่าเลือกเลือกมาเลือกมา
ครูแบ่งให้หนูใส่สักเอาเอา
เออไปเลยสองกะละมัง
โอ้โหเอาให้เยอะๆเลยนะครู
เอาไปสองกะละมังวันนี้
เพราะว่าถุงมันใส่ได้เยอะ
โอ้นู่นเขาพายเรือหาปลากันอยู่ เขาพายเรือหาปลากันอยู่ เราก็หาหอย
โอมกาเกนะมุคู
แถวนี้อุดมสมบูรณ์มีทั้งกุ้งหอยปูปลา
โอ้ย โอ้
ขอเวลาไปหา
ย ครูขา
หาตัวโตๆเอามาเร็วเจอนะ
ตัวอะไรนี่
เจอ ลูกกุ้ง ลูกกุ้งแอบแฝงอยู่ โอ
อืม้ ครูเปียกแล้วครู
เออเล่นน้ำไปเลยเล่นน้ำไปเลยไปเราไปเล่นน้ำกันหาหอยด้วยเล่นน้ำด้วย น้ำทะเลใสๆ
โอ้โหโอ้
อ้าย ปูตัวใหญ่ จับปูม้าหน่อยเร็ว เอ้าเร็วจับปูม้าหน่อยตัวใหญ่
โอ้
ปูม้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่จับปูม้าก่อน ตัวใหญ่ตัวใหญ่ที่โคนมันนะที่โคนอ่ะ
ใช่เหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาทางนี้ละจับหนึ่งสองสามทางนั้น ทางนี้หนึ่งสองสาม
มันฝังมันฝัง
เร็วมันฝั่งนี้แล้ว เย่ฝั่งนี้แล้วปูม้า
กูมันมันอันนี้เต็มเลยอ่ะ
ตัวใหญ่ใช่ไหม
ตัวเล็ก
เออปูม้าหายไปเลย
อืม
เออ
อืมตัวใหญ่มากกูตัวใหญ่มาก
อ่ะ โอ้ตัวใหญ่มากหอยแมลงภู่ อ้านี่ไงปูอยู่นี่มันลงรูมันลงรู
อะไรอ่ะ
นี่มันลงรูเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันอยู่ในนี้นั่นน่ะ เอาดิเอาดิไปกลัวมันเอาเดียวดิเอาดิ
เอามาดิเฮ้ยนี่ไม่กล้านี่หว่า
เอาดิ เอาดิลงไปถึงลึกแล้วลงไปลึกแล้ว เอาดิ
อะไรนี่ ใหญ่โคตร
เอาดิเอาดิ มีทั้งปู
ปูปะเนี่ย
ตรงนี้ก็มีอันหนึ่งหอย เมื่อกี้ ปูมันลงรูไปแล้ว
อืมว่ายน้ำไปแล้ว
เมื่อกี้มีลูก เนี่ยเจอลูกปลาอีกแล้วเจอลูกปลาอีกแล้ว แต่กล้องมันไม่ซูม เจอลูกปลาอีกแล้ว
อืม อืม
มีทั้งปลา มีทั้งปู ว้าวตัวใหญ่เลย หอยแมลงภู่มีอยู่ทั่วไป ทะเลหลังบ้าน
แต่ว่าตรงนี้มันสดกว่าไงคะทุกคน
สดกว่าสะอาดกว่า ถ้ามีตอไม้ให้มันอยู่นะมันจะ
อยากจะบอกว่าเลี้ยงง่ายนะคะทุกคนน้องก็กินไอ้พวกที่ตะไคร่
เกาะกันเป็น เป็นล้านตัวเลยค่ะ ถ้ามีตะ อ่ามีท่อให้มันเกาะนะมันจะเกาะกันเป็นล้านตัวเลย โอ้ นี่ไงนี่ไงน้ำ
ครูซาร่ารอหนูด้วยค่ะ
น้ำใสแล้วก็ตื้นดีจังเลย น้ำใสแล้วก็ตื้นดีจัง แต่เรา
ครูนี่ตัวใหญ่มาก
เอามา ดูตัวใหญ่ แต่เราก็กลัวอยู่นะกลัวแมงกะพรุนไฟ แต่ว่า
ไม่ต้องกลัวครู
เออเนี่ยน้ำมันใสดีเนี่ยเห็นไหมสะอาดตรงเนี้ยน่าเล่น
อืม อื
ดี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 
ม
ดีเจอปลาไอ้ดูปลาเป็นฝูงเลยนู่นนู่นนู่นเธอมาดูปลาเป็นฝูงเลยมันไปแล้วมันไปมันไปไม่ทัน
อ่า
นู่นนู่นนู่นกล้องเราไม่ไปสูงได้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 โอ้โหปลาเยอะมาก นี่นี่ตั้งหลายตัวเป็นสิบตัวเลยปลาอะไรไม่รู้ นี่นี่เป็นฝูงเลย เป็นอ้าเจอปลาตัวใหญ่ นะมาดูมันกินหอยอยู่ นี่น่าเห็นยังงั้นอ่ะ
กินเลยพวกมันบุฟเฟ่ ครู
เออเอาเอา
เอากล้องมาซูมหน่อยค่ะ
โอ้กล้องมาสูงอ่ะ
ให้ดูความระยิบระยับของหอย
เฮ้ยเพิ่งเพิ่ง
ภาษากลางนะคะเขาเรียกว่าชิงช้าแต่ว่าภาคใต้บ้านหนูเนี่ยเขาเรียกว่านั่งเปลค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเราก็เวลเปล
ของอร่อยสดมากสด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 มากสดแบบอร่อยมาก